เฮ้ยต่อแล้วไอ้ต่อไม่ได้ เฮ้ยมันกำลังจะมาแล้ว ทำไงดี อุ้ยบ้าเอ้ย ของเพื่อนก็พังหมดเลยเหรอ เอาล่ะมาจัดการกันต่อ มารวมตัวกัน ตามฉัน เอาล่ะฉันสร้างรางรถไฟแล้วก็รางรถไฟรางรถไฟแล้วก็รถไฟเอาไปกิน โอ้ นี่แดงฉันจะเอานี้ไปทิ้งขยะแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ขอบใจนะนายเขียวฉันจะเอานี้ไปทิ้งขยะแล้วโอ๊ย ขอบใจนะ ได้เลย ขอบใจมากเอามาดิฉันจะเอานี้ไปทิ้งขยะแล้ว โอ้ย แกลองโถไปซะโอ้ โอ้ ทุกคนไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไร เอ้ย ระวัง โว้รูอะไรวะ เหมือนอุโมงค์เลย แล้วเราทำไงดีอะทุกคน เราจะทำอะไรอะ อุ้ย โอ้เป็นอุโมงค์นี่เอาล่ะพวกเรามาขุดกันเอาล่ะขุดเลยขุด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 เออ ลูกใหม่เหรอ พวกเราจัดการเลยจัดการ นี่แน่ตายเอาไปไปพ้น เยี่ยมเลยเฮ้ยนายทำอะไร ไม่รู้ นี่มารวมกันตัวกันตรงนี้กินแอปเปิลซะ อร่อยมาก กินซะ กินให้อร่อย เอาล่ะ ไปกันต่อเฮ้ย ฉันโลนายชื่อนาแดงไงฮ่าฮ่าฮ่านาแดงเป็นอะไร นาแดงฉันจะออกไปจากที่นี่นาแดงอันนี้มา โอ้ เอ้ย นาเหลืองไหม โอ้ทำดีมากเลยนางเขียว จะได้นะเป็นอะไรเหรอ โอ๊ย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 เอาเฮ้ยกลายเป็นยักษ์เฉย เอาไงดีทุกคน นะบูไป ขุดแล้วขุดขุดทุกคนมาช่วยกันขุดแล้วขุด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  เอ้ากลายเป็นเหล็กดำ โอ๊ย ทุกคนไม่นะ ไม่ได้ฉันจะต้องไปช่วยเพื่อนเขาแล้ว นี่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  โอ๊ย นาย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปฉันไปฉันไปฉันเถอะนะขอร้องโอ๊ยอะโอ๊ยอะโอ๊ย โอ๊ย โอ้ทำไมฉันขังไว้อยู่คนเดียวเนี่ยบ๊ายบายนะนาแดงเจอกัน โว้สวยมาก ได้ในสวัสดี โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย ทุกคนไม่เป็นไรนะ เฮ้ยมันกำลังจะมาแล้ว ชิบหายเลยอะไร ชิบหายแล้วไงเอาล่ะมาจัดการกันต่อ เอาว่าเธอเป็นไรเอา